แซ่บแต่ว่า
โถโถโถแต่แซ่บแท้ที่รักจ๋า
น่ารักอีกแล้ว ของเขาจ้ะ
โถ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญ
สวัสดีจ้า
Channel คือเก่าละจ้ามากับแม่เจี๊ยบคือเก่าละจ้าที่รักของแม่เพ็ญนะจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำกันจ้า
มาจ้าพี่น้องจ้า
จ้า มีพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบเป็นอีหยังกันเป็นแฟนกันเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เป็นแฟนกันจ้ะพี่น้อง
ข้าวเหนียวจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้อัน ต้มแซ่บไส้หมูอ่อนจ้าพี่น้องจ้าแจ่วแบบส้มๆแซ่บๆอ่ะพี่น้องเพราะว่านี่บ่เอาขี้เอาหยังมันออกต้มแบบ ขมหน่อยๆ
ต้มขมๆจ้ะพี่น้อง
แม่นพวกเขาแม่สิถนัดบ่เบิ่งก่อนกล่อง
จกมาจก กินหลายๆ
จ้า
เรียกผู้ใหญ่ๆ มาจ้ะพี่น้องจ๋า
อันที่เหลี่ยมนี่บ่แม่นหยังเด้แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบใส่อันไฟซอยจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
มาจ้ะ
เข้าก็สิ
แม่ตัดไปนี่
ฮ้อนๆ
แม่ตัดให้ใส่ มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
แซ่บน้องยาฝาก ใส่เลย แม่เจี๊ยบสิตัดแม่เพ็ญบ่ตัดดอกจ้ะจุ่มโลด
กัดนิ้วกัดเบิ่งดู เป็นไง โอ้ย มาพี่น้องจ้ะ
แซ่บแซ่บ
เปื่อยดีครับจ้ะ
แม่เจี๊ยบเราย่านบ่ขาดเราเลยเอากรรไกรตัด
จ้ะ
ต้มทานจังดีตัวเนี่ย
อย่าง อย่างบ่เปื่อยอ่ะ
แจ่วส้ม หอมเด้อ
เปื่อยดีครับพี่น้อง สุดยอดเลยจ้ะ กินเป็นพวงเลยพี่น้องจ้ะ
กินหลายๆแม่เจี๊ยบ
จ้ะ อ๋อพริก
พี่น้องกระดาษทิชชู่ก็มี ผ่าเครื่องหัว
ใส่ผ้ามึงเที่ยวให้จ้ะ
อ๋อบอกให้ก็ให้เนาะ น้ำแม่มา
เอาจ้ะ
บริการดีดีพี่น้อง ก็จะบอก
โอ้โถ สีกเลยพูดอ่ะ
อ่อนยังว่า
มาสีกกันบิดได้นะพี่น้องโอ้ ยอดเลยจ้ะ
จมอยากก็ไปนะ
จ้ะ
น้องคิดอยากจนหยดแล้ว ต้มผักหลายก็เป็นน้ำซุปบะหมี่จ้ะ
ต้มแบบนี้แล้วเปื่อยเสียบ
โอ้ ต้มใส่ทานเนาะแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง เชื่อแล้วติดใจ
จะอ่อนดูดดูเนาะ ดูดเลย เดี๋ยวแม่ มันตั้งไร
ขอน้ำนะอยู่ใช่เนาะ อยากเขาไม่อีกเลยจ้ะ
เจ็บเนาะ
แซ่บเนี่ย
ผมไม่เพราะแซ่บๆอยู่พี่น้อง ฮ้อนเหงื่อออกพี่น้องจ้า
หน้าเหลี่ยมนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ใส่ไฟซอยจ้ะ
เป็นแสงสะท้อนเข้ามาพี่น้องจ้า ขอบคุณจ้ะ โอ้โห
คันอิ่มคืออิ่มเลยพี่น้อง
กิน
กินก็คือกิน โอ้ยพี่น้องกินก็คือ อิ่มก็คืออิ่มเลยนะจ๊ะกินแล้วคืออิ่มคืออิ่มเลยจ้ะ พี่น้องจ้า กินนั่น บ่เรียบร้อยกินบ่สุภาพกะแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องต่างประเทศพี่น้องไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะว่า เบิ่งคลิปเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญ Channel เป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบนะจ๊ะพี่น้องจ้าคำถามที่ถามมาว่าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบเป็นหยังกันแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบตอบแล้วจ้ะว่าเป็นแฟนกันจ้ะพี่น้องจ้าเป็นผัวเป็นเมียกันนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า
เป็นคู่ชีวิตกันจ้ะพี่น้องจ้า
ขอแค่เข้าใจกันมีความสุขก็โอเคล่ะแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่เพ็ญลงเลยจ้าพี่น้องจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณค่ะ